สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ เจ้าแสบนอนมาฟังเสียงเจ้าแสบนอน ตกใจ มาได้อขวัญเอ้ย โอ้ย สร้างเฮียนผุ่นก็เฮ็ดอีหยัง นู่นไหนใส่ ดีนะ เอฟ ซี ลูกชายตกใจ แห้งคัก อืม ตื่นเมิด <laughs> ตื่นเมิดเพิ่นว่า ตกใจ มาเด้อขวัญเอ้ย <laughs> เห็นตั้งห้อยน้ำลาย ห้อยน้ำลายใหญ่ น้ำลายไหลครับ น้ำลายไหล อืม ตื่นขึ้นมาแล้วมันยืนซึมอยู่บัดนี้ อุ้ย อุ้ย เท้าเสียบ เท้าเสียบ เอ้า <laughs> เบิ่งหน้าเพิ่น งงอยู่ครับ ผมยังงง ผมยืนงงอยู่ครับ <laughs> มานอนต่อเร็ว อืม เมาเอ้ยเมา พู้น หาว นอนต่อเร็ว มา มามาบักหลามานอนเร็ว มานอนนอน โปงปางโปงปางโปงปาง มามานอนลงนี่เร็ว แต่ว่าเฮ็ดอิหยังให้คนตกใจเนาะ แต่ว่าเฮ็ดอิหยังบ่นี่ให้ตกใจ ผมตกใจหลายนั่นมาแล้ว <laughs> มาแล้ว อืม อืม
อืมอืมโอ้ อือ ไก่ นี่พริก โอ้ยไก่เคียไก่นี่หมด ไก่จิกหมด
แปงแปง <laughs> เป็นหยังจังแปงแปง เฮ็ดอิหยังจั่งซี้ สินอนต่ออีกติ ฮะ โอ้ย พู้น เอาไม้ถูป๊าดโถ คือมาถือจวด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 ถูจวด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 จั่งซั้นฮะ โอ้ยห้อยถูขาจนว่า ลายหมด ขาลายๆก็ขาผมครับ จะด่างดังด่างดำช่างมันไม่หนักกระบาลใครเลยพุ่น พุ่น พุ่นคุณแม่พุ่น โอ้โอ้เออ เอาค้ำเข้าไปค้ำค้ำค้ำ นั่นเห็นบ่ ตื่นขึ้นมาพุ่นพุ่นพุ่นเอาหยังใส่ปากนั่น เอาขอบคุณคำ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณ เข้ามาโชว์วิดีโอนะครับผม เข้ามาแล้วก็ลืมอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอจบคลิปไปก่อนเด้อค่ะเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ